สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม อยู่กับผมอีสานหนึ่งสองเก้าครับผมกามือนี้พาพี่น้องมาสำรวจหมายตกปลาครับผมหมายเก่าหมายเดิมครับ หมายที่เราเคยมาตกกันเมื่อ ช่วงปลายปีครับผม ต้นปี ต้นปีต้นเดือนมกราครับผม กาตอนนี้เป็นเดือนเมษาครับผม ต้นเดือนเมษา กสิมาย่างเลาะเบิ่งครับผม ว่าน้ำมันบกลงหลายบ่ครับแม่น้ำมูล นี่นี่เลยครับ จุดนี้ที่เราเคยตกกัน กะน้ำลดลงไปประมาณเมตรหนึ่งครับผม หญ้ากำลังขึ้นครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าข้างหน้า มันสิมีอวนบ่ครับ เพราะว่าปกติที่มาตกที่ปลามันบ่ค่อยกิน มันเป็นเพราะอวน ใส่ตัดหน้าตัดหลังครับผมก็ตามที่มองไปนี่สิบ่เห็นอวนเลยเด้อครับ ทั้งสองฝั่งเลยน่าพวกลุงพวกป้าเพิ่นน่าสิเก็บเบิดแล้วครับผม ก็ ถือว่าดีครับผม ปลาที่มันอยู่ในพุ่ม ไม้ มันสิได้ วิ่งสบายครับผม มันสิได้กินเหยื่อเฮาง่ายพร้อมครับ นี่เลยครับสภาพบรรยากาศไม้ โอ้วิวดีครับครับพี่น้องก็ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งของอำเภอกันทรารมย์ครับผม ก็ฟังเสียงครับผม มีเสียงจักจั่นฮ้องพร้อม หลายแฮงพี่น้องนี่เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิมา เทสหมายนี้เบิ่งครับผม กับมื้อนี้พา พี่น้องมาสำรวจเบิ่ง ก่อนครับผมเพื่อตกได้บ่ได้ก็ ข้างหน้านี่สิปลาใหญ่ขึ้นดีแฮงครับ คุณ จุดนะมากขึ้นครับผมฝั่งนั้นสิเป็น เหยาะไม้ครับผม ถ้ามันบ่มีอวนปลามันก็สิแล่นมาหากินเหยื่อได้ครับผมโอเคครับพี่น้อง ก็สำรวจหมายนี่ไปก่อนครับผมเพราะว่านู่นครับ ปลาใหญ่ขึ้นครับพี่น้อง บอกว่าท่านขาดคำอยู่ครับ สำรวจเบื้องไม้นี่ก่อนครับผม เดี๋ยว มันมีสามสี่ไม้ครับผมที่ผมทำไว้ กสิ พาเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมาย่างเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม เพื่อพี่น้องอยู่ไกลๆอยากมาตกสปิวน้ำครับผม นี่ จุดนี้สามารถ ตกสปิวได้นะครับผม ติด ติดฟังเลยครับ โฮมมืดมือครับพี่น้อง นี่เลยครับผม ก็ตอนนี้ บ่มีอวนเลยครับมีเรือลุงเพิ่นผูกไว้ครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาเตรียมอุปกรณ์สำหรับ สิมาตกมื้ออื่นครับผม นี่เลย หมายแรกที่เขาจะมาประเดิมกันต้นเดือนเมษาครับผมโอเคครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ